วันนอร์มั่นใจต้นธันวาตัวประกันไทยในอิสราเอลถูกปล่อยตัวกลับทั้งหมด
The States Times NewsFlash ชัดเจนเป็นกลาง
วันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ที่รัฐสภา นายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีกลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันคนไทยมาบางส่วนว่า ต้องขอขอบคุณนานาประเทศและองค์กรต่างๆที่ให้ความช่วยเหลือ ที่ทำให้การช่วยเหลือตัวประกันครั้งนี้ออกมาสำเร็จด้วยดี รวมถึงตัวประกันที่ถูกปล่อยออกมานั้นมีสุขภาพดี และได้รับการดูแลจากกลุ่มฮามาสเป็นอย่างดี นายวันมูฮัมหมัดนอมทากล่าวต่อว่าส่วนตัวประกันที่เหลืออยู่ 15-16 คนนั้นในช่วงหยุดยิงนี้ตนมั่นใจว่าจะได้รับการปล่อยตัวในเร็ววันนี้และเดินทางกลับประเทศทั้งหมดแน่นอนภายในต้นเดือนธันวาคมนี้ส่วนคนที่ไปทำงานและจะกลับประเทศรัฐบาลก็พร้อมดูแลโดยกระทรวงแรงงานก็จะดูแลตามเงื่อนไขที่ได้ตกลงกันไว้แล้วองอาจชี้แจกเงินดิจิทัลล่าช้าซัดรัฐบาลไม่พร้อมมาตั้งแต่ต้นวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 นายองอาจ คล้ามไพบูลย์อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวกล่าวถึงกรณีความล่าช้าของการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเป็นเพราะรัฐบาลไม่ได้เตรียมความพร้อมศึกษามาอย่างละเอียดรอบคอบตั้งแต่ต้นไม่ได้ล่าช้าเพราะฟังความเห็นจากทุกฝ่ายแต่อย่างใดขอฝากนายกเศรษฐาทำให้รอบคอบโดยยึดหลัก 1 ไม่มีเรื่องทุจริต 2 ไม่ทำเรื่องผิดกฎหมาย 3 ไม่ทำลายหลักการและวิธีการที่ถูกต้องจะมีส่วนช่วยทำให้นโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเดินหน้าได้ในที่สุดรถไฟฟ้า BTS แนะลอยกระทงตามแนวรถไฟฟ้าผ่าน 13 สถานที่สุดคึกคักวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 รถไฟฟ้า BTS เชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวลอยกระทงตามแนวรถไฟฟ้า BTS เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางพร้อมแนะนำสถานที่ลอยกระทงดังนี้สายสุขุมวิทสถานีแยกคปอ.ใช้เส้นทางออกที่ 1 ลอยกระทงที่สวนสุขภาพกองทัพอากาศสถานีสายยุทธใช้ทางออกที่ 4 ลอยกระทงที่วัดราชนิยมธรรมหนองผักชีสถานีวัดพระศรีมหาธาตุใช้ทางออกที่ 1 ลอยกระทงที่วัดพระศรีมหาธาตุสถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ใช้ทางออกที่ 1 ลอยกระทงในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สถานีหมอชิดใช้ทางออกที่ 3 ลอยกระทงที่สวนจตุจักรและสวนวชิระเบญจทัศน์สถานีอโศกใช้ทางออกที่ 4 ลอยกระทงที่สวนเบญจกิติสถานีพร้อมพงษ์ใช้ทางออกที่ 6 ลอยกระทงที่อุทยานเบญจสิริสถานีปากน้ำใช้ทางออกที่ 6 ลอยกระทงริมเขื่อนศาลากลางสมุทรปราการสถานีเคหะใช้ทางออกที่ 3 ลอยกระทงที่เมืองโบราณทั้งยังขอความร่วมมือประชาชนลอยกระทงอย่างใส่ใจสิ่งแวดล้อมใช้1กระทงต่อ1ครอบครัวเพื่อลดปริมาณขยะ
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่